ภาพได้ไหมคะ I can can I interview the uh, assistant media?
No, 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 no.
โอเค
啊，就进行采访。
อ่ะฮะ อ๋อเอาเหรออ๋อ
มามามารับสัมภาษณ์
来讲，我们采访当地的这个
อ๋อค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
อ่า
他们这个这样的说明啊。
มาสู่สัมภาษณ์กับผู้บังคับบัญชาดีกว่านะครับ
โอเคเอาผู้บังคับบัญชาดีกว่าใช่ไหมคะอ่าฮะแต่ก็วันนี้ได้ได้พูดคุยกันดีใช่ไหมคะอ่าฮะโอเคค่ะโอเค thank you แล้วแล้วทางทางของเราคุยกับใครได้บ้างคะอ่าฮะท่านรองอ่าฮะอ๋ออ่าฮะเอ่อท่านรองอ่า
กาแฟเป็นนะ
ท่านรองท่านรองท่านรองครับท่านรองพอที่จะเอ่อสรุปอะไรให้หน่อยได้ไหมนิดนึงไหมคะ
ความมั่นคงต้องถามตำรวจ
ถามทางตำรวจเหรอคะ
ครับครับ
แต่อ๋อฮะแต่ว่าในในในพื้นที่เราจะมีไอไอไอทางจังหวัดเองอะคะวันนี้ได้ได้เข้าร่วมได้
ผมไม่ ผมเป็นสนับสนุนมามามาตรการเขากำหนดไปนะครับ
อือหือแต่ว่าในในในฐานะในในของตัวแทนของจังหวัดอะค่ะได้มาเอ่อเข้าร่วมรับฟังอะไรเหมือนทางจีนเขามาในครั้งนี้เองเขาอยากจะเอ่อได้รับความร่วมมือจากในพื้นที่ยังไงไหมคะ
ครับแต่กลไกในวันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องความมั่นคงเป็นหลักนะครับในการช่วยเหลือทางจังหวัดโดยทุกภาคส่วนก็ได้นำเสนอในมาตรการที่เราได้ดำเนินการกันไม่ว่าจะเป็นมาตรการการคัดกรองการสกัดกั้นการจำกัดพื้นที่ต่างๆนะครับ
อืมอันนี้ผลจากเรื่องของศูนย์สั่งการชายแดนใช่ไหมคะเราได้ได้นำเสนอเขาค่ะแล้วทางจีนเขาเขาเอ่อเป็นไงบ้างคะกับมาตรการของเราอะค่ะ
ครับครับครับ เขาเขาก็ชื่นชมที่เราช่วยในการสกัดกั้นในเรื่องต่างๆแต่เพียงแต่ว่าในขั้นต่อไปก็ต้องต้องเพิ่มความเข้มข้นในเรื่องต่างๆมากขึ้นนะครับเนาะ
อืมค่ะมันมีมีการพูดถึงความร่วมมือในการแบบปราบปรามกวาดล้างอะไรไหมคะอ่าฮะค่ะ
นะ
เรื่องการช่วยเหลือเหยื่ออะไรต่างๆนะคะ
อ๋อมันมีกระบวนการ เอ็น อาร์ เอ็ม อยู่แล้วนะครับซึ่งทางส่วนราชการต่างๆโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็ให้ความสำคัญในการกระบวนการส่งต่อเรื่องการค้ามนุษย์ต่างๆครับ
อืมค่ะซึ่งซึ่งตรงนี้เองท่านท่านผู้ว่าก็ฝากมาด้วยไหมคะว่าของเรา
ครับครับผมฝากที่นำเสนอทั้งหมดก็คือเป็นการดำเนินการของจังหวัดตากซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับโดยทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้สั่งการให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับ
ค่ะที่ผ่านมาก็มีเหมือนคนจีนด้วยใช่ไหมคะที่ที่เข้าสู่กระบวนการ
ครับครับมีครับ
ค่ะอย่างทางจีนเขาก็ชื่นชมหรือว่ามองมาตรการของไทยเรา
ชื่นชมครับชื่นชมครับเพียงแต่ว่ามันมีเป้าหมายที่ความมั่นคงในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับแล้วขออนุญาตครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะไปเอาลองลองผู้ลองสตมไหม <laughs> รีบตามไปจะทันไหมจะทันไหมลองเหมือนไม่น่าพูดอ่ะเออเราลงลิฟต์ทันไหมลงลิฟต์ทันไหมนะคะ <laughs> สรุปเอ่อจีนก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะแล้วก็เอ่ออะไรอ่ะมีรองผู้ว่าผู้ผู้ผู้การคะต้องต้องถามรองหรือว่ารองนะคะ รองผู้บัญชาการนั่นน่ะสิ
ลองไม่น่าจะแวะ
ไม่ค่อยจะพูดอ่ะ
ลองไม่น่าจะแวะ
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนแต่รัฐมนตรีเขาเขาเขาหันมาไอ้แบบตอบอยู่นะแต่ว่าหมายถึงว่าเขามีมีท่าทีที่ดีอ่ะเขาแต่แต่ว่าเขาไม่ไม่ให้สัมภาษณ์แค่นั้นเอง
เนาะ
แต่เขาก็หันมา ตอบเราอยู่เนาะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปัดไม่ได้หนีอะเนาะ ผลการประชุมที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากถ้าจะ ไม่ได้อะไร มาก
ได้สามคน
เดี๋ยวลองไปถามรองผู้บัญชาการสตมดูนะคะ
รายงานให้เลยพี่
อ่ะ ไปแล้วไปแล้วหมดแล้วฮะ ฮะเดี๋ยวพี่เต้ <laughs> พี่เต้ พี่เต้
ผู้ใหญ่อยู่
<laughs> ไม่พูดสักคนฮะเขามอบเหรอเขามอบให้พี่เต้พูดอ่ะ เอาตาย สรุปไม่มีใครให้สัมภาษณ์เขามอบให้พี่เต้พูดอ่ะนิดนึงได้ไหมคะ